สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมนี้กัน เกมนี้นะคะคือเกมเอาชีวิตรอดนะคะ ชื่อเกมว่า Dysmantle เราจะได้พบเจออะไรกับในเกมนี้บ้างนะคะ จะต้องเอาชีวิตรอดจากอะไร ดูคร่าวๆแล้วน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกซอมบี้อะไรพวกนี้แหละ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปลุยพร้อมๆกันกับเราเลยละกันนะ เริ่มต้นเล่นกันเลย ขึ้นมาจากแคปซูลนะคะ ขึ้นมาจากหลุมหลบภัยใต้ดิน นี่เป็นวันแรกที่เราจะต้องเอาชีวิตรอด คือก่อนหน้านี้ บริเวณเนี้ยมันเกิดภัยพิบัติ เราจะต้องเข้าไปหลบภัยที่หลุมหลบภัยใต้ดินนี้ แต่ว่าด้วยความที่ทรัพยากรอาหารของเรามีจำกัดนะคะ มันก็เลยทำให้ เราจำเป็นจะต้องออกมาเผชิญกับโลกกว้างภายนอกที่ยังเหลืออยู่แล้วแหละ ไป เราค่อยๆเดินทางกันไปเลยนะคะ เราจะได้รับบทเป็นชายหนุ่มคนนี้ มาพร้อมกับเป้สีแดง1ใบ แล้วก็เหมือนกับชะแลงงัดนะ1อัน อันนี้คืออะไรเนี่ย เหมือนเป็นเตาบาร์บีคิวอ่ะ อุ้ย ทำลายเหรอ ถ้าเราทุบ อันนี้ มันจะมีอะไรข้างในไหม เราลองตีดูแล้วกัน ได้รับชิ้นส่วนนะคะ เป็นพวก เศษวัสดุบางอย่าง เห็นเหมือนรูปช้อนส้อมฟันเฟือง กระป๋องกระแป๋ง ตอนนี้เรามาเจอกองไฟแล้วตรงนี้ กด E เพื่อจุดไฟ โอ้ยจุดไฟง่ายมากเลย ดูเหมือนจะมี quest ด้วยเกี่ยวกับ camper อะไรนะ ให้เรากดไปที่ E ตรงแคมป์ไฟค่ะ มีสัญลักษณ์ต่างๆ เครื่องหมายคำถาม มากดอ่านดู น่าจะเป็นแบบว่าสอน เรื่องราวต่างๆ กับการเอาชีวิตรอดต่างๆนะ อันนี้เขาก็จะให้เราทำลายสิ่งกีดขวางนะคะ เพื่อที่จะไปจุดต่อไป อ๋อ ถ้าเราทำลายพวกของเหล่านี้ มันจะได้เศษวัสดุด้วย นี่ ทุบเก้าอี้ได้แผ่นไม้ โต๊ะนี่ทำลายไม่ได้ ระดับเลเวลเรายังไม่ถึงแน่เลย ไปจุดอื่นต่อ แล้วก็จุดต่อไปนะคะ เขาจะให้เราสำรวจ มาดูซิว่า ให้ทำอะไรเอ่ย ให้เอาเจ้าชะแลงเนี่ย ทำลาย ของ ต่างๆที่อยู่ข้างหน้านะคะ เป้าหมายคือหาเศษเนี่ย เศษเหล็กนะ 2 ชิ้น แล้วก็แผ่นไม้ 5 ชิ้น หลังจากนั้นก็อัปเกรด ชะแลง แล้วก็ ไปทำลาย ไอตัวนี้อีกทีหนึ่งอะ มา รับ quest เลย โอ้ มันก็จะเป็นเหมือน quest รองนะคะ หรือเขานับอันเมื่อกี้ด้วยเก้าอี้ที่เราตีไปแล้วด้วย ฉะนั้นเศษ เหล็กนี่อีกชิ้นเดียว ต้องหันหน้าให้ตรงๆก่อนด้วยใช่ไหม จะทำลายได้ ได้มาละ เหล็ก1ชิ้นเป็น2ชิ้นครบแล้ว ต่อไปหาแผ่นไม้เพิ่มอีก2ชิ้น เงียบ ตู้นี้ไปไม่ได้ ถังเหล็กเราทำลายได้นี่นะ โอ้ นี่เจอที่หาใบไม้แล้ว จะเป็นพวกหญ้าที่เกาะตามกำแพง ตอนนี้เราผ่านตรงนี้ไปไม่ได้แหละ เราน่าจะต้องกลับไปที่แคมป์เพื่อที่จะอัปเกรดเจ้าตัวอาวุธของเรานะคะ เป็นที่เก็บของใช่ไหม เกรดเกียร์เลย ว้าเรียบร้อย อ๋อ ต้องกดค้าง เขาถึงจะอัปเกรดให้ โอเค เรียบร้อย ส่วนกระเป๋าล่ะ กระเป๋าชิ้นส่วนเรายังมีไม่ครบนะคะ อ่ะ ต่อ อันนี้สัญลักษณ์ข้างล่างนี่มันสี่เหลี่ยมหมดเลยอะ แปลว่าเพราะอะไร เควสนี้ยังขึ้นมาไม่หายเลย เราน่าจะต้องทำลายข้าวของแถบนี้ให้หายไปหมดแน่เลย ไม่งั้นตรงนี้มันไม่หายแจ้งเตือน ได้อีกอันแล้ว เข้าของมาเรื่อยๆ โอ้ พออัปเกรดเจ้าแฉลงนี่แล้วนะคะ มันจะทำให้ ตีสิ่งกีดขวางพวกอะไรพวกเนี้ย ได้แรงมากยิ่งขึ้นด้วย ทำลายของที่ชิ้นใหญ่ๆได้ เรียบร้อยแล้วภารกิจของเรา ได้รับมา 670 EXP อุ้ย ตีแก้วแตกเลย ได้เซรามิกมา แก้วเซรามิก เก็บใบไม้ต่อเลยอยากอัปเกรดกระเป๋า สำรวจหาทรัพยากรไปเรื่อยๆ งานนี้คือแบบว่าเราเป็นตัวทำลายข้าวของโดยแท้ มาโซฟานี่ล่ะเราขนกลับไปที่แคมป์ได้ไหม ได้ เอ๊ะ ข้างหน้านั่น เพื่อนๆเห็นไหม ข้างหน้านั้นมีวิทยุตกอยู่ด้วย ลองฟังดูซิว่ามี สัญญาณอะไรจากไหนหรือเปล่า
All working evacuation transports are outbound. Please keep calm and wait for the maintenance. This is an automated recording sent from K23, the Crown Station.
อ้าว น่าจะ มีแค่นี้นะคะ เป็นเหมือนกับแบบว่า ระบบอัตโนมัติอะ โอ้ ตรงนี้มีเตาอาหารน่ะ ทำอาหารได้ด้วย แต่ว่าเราต้องมี สูตรอาหาร แล้วก็ต้องมีหม้อก่อนนะคะ ตรงนี้มีตู้ เราลองเปิดดู เอ๊ะ อะไรอะ นี่มันเด้งออกมา หายไปไหนแล้วอะ เปลี่ยนมุมมองได้ไหม เปลี่ยนมุมมองไม่ได้ เมื่อกี้เหมือนเป็นผลไม้หรืออะไรสักอย่าง ค่อยๆสำรวจบ้านหลังนี้ไปเรื่อยๆ เราจะเข้าประตูยังไง อ๋อ เก็บพวกใบไม้นี่ก่อน แล้วก็กด E เข้าไป แป๊บ อุ๊ย เรายังไม่มีเศษชิ้นส่วนเสื้อผ้าเลยอะ เดี๋ยวเดินเอาของไปเก็บนิดนึงก่อน ต้องกระเป๋านี้น้อยมากเลยนะคะ เกมนี้อะ ตอนนี้มันอยู่ในช่วง Early Access อยู่นะคะ ยังไม่ใช่ตัวเต็มนะ บางทีเดินๆไปอาจจะเจออะไรที่แบบว่ายังไม่สมบูรณ์มากมายนักนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถ ไปหามาเล่นได้นะ ตอนนี้อยู่ใน Steam นะคะ ไปหาซื้อกันได้ ราคาประมาณ 200 กว่าบาท อ้าว ต้นนี้ที่จะทำลาย อ๋อ อยู่ตรงนี้ มาแล้ว ห้องนี้เราจะเจอกับอะไรบ้าง เขาบอกให้ลองสัมผัสตรงที่กดตรง อ๋อ นี่ไงวิธีเปลี่ยนมุมมอง เจอแล้ว ให้กดค้างไว้นะคะ ที่เจ้าปุ่มสกอร์เมาส์อ่ะ เราจะสามารถเปลี่ยนมุมมองได้ โอ้ ดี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  สำรวจอะไรได้มากขึ้นนะคะ มองหามุมนี้ จากตอนแรกที่มองไม่เห็นเครื่องซักผ้า โอ้ ได้แล้วเศษผ้า จะบอกว่า ช่องกระเป๋าของเราเต็มอีกแล้ว เดี๋ยวขอกลับไปเก็บของก่อน มีถัง จะได้เศษเหล็กเพิ่มอีกแล้ว แล้วก็ตอนนี้ไปเก็บเศษผ้าให้ครบก่อนเลย ได้มาแล้วนะคะ 1 ชิ้น ได้แค่ชิ้นเดียวเองเหรอ โอเค เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆ จะเจอกับบ้านอื่นหรือเปล่า อันนี้เหมือนเป็นที่นอนเนอะ เป็นเตียง เดี๋ยวจะออกจากบ้านหลังนี้ไป เดินดูรอบๆเมืองดีกว่า มีอะไรบ้าง แล้วก็จะได้ตามหาเศษผ้ากันต่อไปนะคะ อุ๊ย Ex Human Gapper <laughs> เหมือนเอ็ดเวิร์ดมือกรรไกรอ่ะ ลองมาดูซิ มีคำแนะนำอะไรบ้าง เขาบอกว่ามันจะโจมตีเรานะคะ เราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อโจมตี อุ้ย ต้องระวังด้วย มันโจมตีเรากลับด้วย ตีสัตว์ประหลาดเราเนี่ย ได้รับเศษผ้ามาล่ะ ในตอนนี้ เศษผ้ากับใบไม้เราน่าจะครบพอที่จะอัปเกรดกระเป๋าเพิ่มแล้วนะคะ เดินกลับไปอัปเกรดกันก่อน ที่แคมป์ไฟของเราเรียบร้อย ช่องกระเป๋าเพิ่มมาอีก1ช่อง โห ในการอัปเกรดกระเป๋านี่ ต้องใช้เวลาในการหาของพอสมควรเลยล่ะ แล้วค่าพลังอาหารนี่อยู่ตรงไหนเอ่ย จะมีรูปหัวใจตรงนี้ แล้วก็เวลาเรากินอาหารล่ะมี status บอกอะไรไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ ไป ไปกันเลย เจอเจ้า ซอมบี้ตัวเดิม ได้เศษผ้ามาอีกหนึ่งอัน บอกให้เราออกจากเกาะนี้เหรอ ไปทางตะวันออกนะคะ เขาบอกให้เราไปทางตะวันออก เราก็เดินตะวันตกเลย เดี๋ยว เดี๋ยว มาทีละตัวได้ไหม เลือด ค่าพลังชีวิตเราก็มีแค่2ขีดนี่เองเหรอ โอ้ ต้องระวังอย่างมากเลยนะคะ ก่อนในนี้มีอะไร รถ งัดได้ไหม ด้านนี้ กำแพงล่ะ เราไม่สามารถเข้าไปได้ โอเค เราลองทำตาม quest ดูก่อนนะคะ น่าจะไปหาทางออกได้ คือไปทางทิศตะวันตก เอ้ย ทิศตะวันออกของ shelter ของเรานั่นเอง ตรงนี้มีอะไรด้วยเนี่ย เปิดไม่ได้นะ เพราะว่ามันล็อกอยู่นะคะ เราจะต้องไปหาของที่จะใช้เปิดประตูนี้ เดินสำรวจเมืองกันไปเรื่อยๆ ข้างหน้ามีบ้าน โอ้ แล้วก็ <laughs> มีเจ้าของบ้านอยู่ด้วย มีป้ายบอกทางด้วยล่ะ เราต้องไปทาง Eastern Gate ระหว่างทางตะลุยไปก็ หาของไปด้วย เดี๋ยวเราจะได้เอาไปอัปเกรดอาวุธของเราต่อ เดี๋ยวถัง ตี ตี เรียบร้อย ได้เศษเหล็กเยอะเลย เขาบอกว่า วิ่งได้ด้วยนะ ให้กดชิปแล้วก็ เดินไปทางทิศทางที่ต้องการ โอ้ เราเจอกองไฟอีกหนึ่งที่ มีแคมป์ที่2แล้ว เอ้ย ถ้าอย่างนี้เราสามารถกดแมปดูแผนที่ได้ไหมเอ่ย กด M อะไรอย่างนี้ ได้ไม่ได้ แล้วเราจะกดดูแผนที่ได้ยังไงนะคะ เกมนี้ ตอนนี้เรายังไม่รู้ โอ้ ข้าวของของเราก็ ทยอยเอามาเก็บในกล่องได้ พอกด ESC ปุ๊บแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นพวก ของต่างๆที่เราเก็บเอาไว้นะคะ กดเข้ามาดูใน Collection ก็จะเห็นหมดเลยล่ะว่า ไอ้ที่ของที่เราเก็บไว้ใน Inventory เนี่ยมันมีอะไรบ้าง โอเค ถ้าอย่างนั้นเดินไปเจอแคมป์ไฟบ่อยๆนี่ก็ดีนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาดูไอ้นี่นิดนึงอะว่าถ้าเราหลงทาง <laughs> มันจะมีแผนที่ให้เราดูไหม ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ อ่ะ หาของไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราต้องสำรวจพื้นที่แถวๆนี้ก่อนนะคะ เขาบอกให้ find a map at the Link Tower เยี่ยมเลย เรากำลังอยากได้แผนที่อยู่พอดีตอนนี้ เรากำลังคิดว่าถ้าเราหลงทำยังไง ราวตากผ้า เราจะได้เศษเหล็กอีกแล้ว จะได้เศษเหล็กไหม โอ้ ได้ทั้งเศษเหล็กเศษผ้าเลย เดี๋ยว เวลาเราทำเสียงดังอ่ะ มันมีด้วยนี่ด้วย สัญลักษณ์สีเหลืองๆนะคะ บนหัวซอมบี้อ่ะ อันนี้ทุบไม่ได้ ต้องสำรวจ <laughs> มาฮัลโหล ฮัลโหลตรงบ้านหมา แล้วก็สงสัยว่าไม่มีหมาอยู่เหรอ ว้า มีเจ้าของหมา อ๋อ เราตีไปทีเขาก็สวนมาที อ๋อ ซอมบี้ดรอปเศษเหล็กด้วย ไปไป ไปเยี่ยมเจ้าของบ้านหลังนี้กันสักหน่อยดีกว่า ลองดูในถังมีอะไร เริ่มแล้วสัญชาตญาณ คุยถังขยะ เฮ้ย ต้องหาของไปเรื่อยๆด้วย เดี๋ยว มีคนอยู่หน้าบ้าน อุ้ย เกือบ อุ้ย โอ้ย โอ้ย โห ซอมบี้ตีที ลด1ขีดเลยนะคะเนี่ย เขาบอกว่า ถ้าเรา level up แล้วเนี่ย ให้กลับไปที่แคมป์ไฟนะคะ เพื่อที่จะดูว่าเรามีสูตรการทำอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า น่าจะแบบว่าสร้างอะไรเพิ่มเติมได้อะไรอย่างงี้ป่ะ อ๋อ เลเวล2 มีเก็บเลเวลด้วยเกมนี้ แคมป์ไฟมันจะทำให้เลือดเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเลือดลดเนี่ยกลับมาพักที่แคมป์ไฟ โอ้ แล้วก็มี skill เพิ่มเติมด้วยตอนนี้เราสามารถ craft ของได้แล้วที่แคมป์ไฟ เยอะแยะ เข้าไปหาของในบ้านนี่หน่อยเลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พี่คนนี้ยังอยู่อีกเหรอ โอ้ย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  โอ้ยเดินเร็วนะ ค่อยๆเดินเร็วๆขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวจะขอจัดการกับพี่คนนี้ก่อน ไปแล้วต้องคอยหลบด้วย โอเค มาฟื้นฟูเลือดนิดนึงก่อน ต้องใช้เวลานานหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ถึงจะฟื้นฟูเลือดได้ เราลองกดแล้วเราลองออกดูเลย ปึ๊บ เลือดเต็มเลยนี่นะ โอ้ไม่ต้องใช้เวลารอ แค่กลับมาที่แคมป์ไฟนะคะ เพื่อฟื้นฟูเลือด โอ้ มอนเกิดตลอดนะ เพราะฉะนั้นเราเข้าไปเคลียร์รวดเดียวเลยดีกว่า เปิดประตู แอด ได้เศษไม้อีกจากเก้าอี้ ขอดูหน่อยสิ มุมมองเราหมุนได้รอบเลยเป็น 3D นะคะ ตอนแรกคิดว่าจะหมุนไม่ได้ซะอีกนะ เห็นภาพแบบนี้ คิดว่าจะล็อก จอแบบประมาณ 2.5D อย่างเดียวเอ้ย เพราะว่า เกมเขามีให้สำรวจนู่นนี่เนอะ ดูไว้ก่อน เพื่อความอุ่นใจ เอ้ย เมื่อกี้เราไม่เห็นนะเนี่ยว่าตรงนี้มีประตู ดูสิ ในตู้มีอะไร มะเขือเทศ3ลูก เขาบอกว่าเราเอาไปทำซุปได้ ได้มะเขือเทศมาเพิ่มอีก เราก็ยังทำอาหารไม่ได้อยู่ดีเนาะตอนเนี้ย เฮ้ย กระพริบกระพริบ ได้แล้วเหรอ หรือว่าเราไม่มีหม้อ กด E เพื่อทำอาหาร Cooking Pot Tomato 3ครบแล้วนะ เราลองกด อ๋อ จะต้องออกไปครับเหรอ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง ขอเคลียร์บ้านนี้ให้หมดก่อน เพราะว่าถ้าเข้ามาอีกทีจะเจอซอมบี้อีก อ๋อ ประตูอยู่ด้านนี้ ก็มีแต่พวก กิ่งไม้ใบไม้รกๆในบ้าน เอาเป็นว่าเรายึดบ้านหลังนี้เป็นบ้านเราไปเลยดีไหม <laughs> น่าอยู่ด้วยนะคะ บ้านเราอยู่ใกล้ๆแคมป์ไฟด้วย ห้องน้ำ มีแค่พวกหญ้าพวกอะไรพวกนี้ ไม่เอาอะ อุ้ย พามาอีกหนึ่งอัน เรามาดู เจ้าตัว Cooking Pot ของเราอีกทีหนึ่ง อ๋อ เวลาจะคราฟเนี่ย เราต้องกดค้างเอาไว้ด้วย ได้มาแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ เข้าไปอีกที ก็เจอพี่ซอมบี้คนนี้อีก แล้วมาแล้วมาแล้ว ได้ลองทำอาหารกันแล้ว ตู้ซุปใช้มะเขือเทศ3นะคะ ปึ๊บ เรียบร้อย เขาบอกว่ามันจะช่วยเพิ่ม 5 hit point หรอ อาหารเกมนี้เป็นอย่างนี้เหรอคะ แล้วมันจะอยู่ตรงไหนของเรานะ ต้อง inventory โอ้ หรือว่าคราฟแล้วเขาบวกค่า hit point ให้เลย โอ้ ไปลองกับพี่ซอมคนนี้ดีกว่า แรงขึ้น นิดนึง ไปตามภารกิจของเราต่อ ไปตามหาแผนที่ Link Tower นี่อยู่ตรงไหนอะ เจอเสา เหมือนเสาส่งสัญญาณวิทยุนะคะ จืดจืด เปิดแผนที่แล้ว ตอนนี้เราอยู่บริเวณนี้ อ๋อ อันนี้ก็คือ Link Tower นี่เอง สามารถควบคุมการเปิดประตู ที่เราเห็นเมื่อตอนต้นน่ะ ประตูมันจะมีสองฝั่ง ประตูฝั่งตะวันตกกับตะวันออก ตอนนี้เราต้องไป shelter ตะวันออกของ shelter ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไป ทางด้านขวาอันนี้ก่อนเลย จะลุยไปเลยดีไหม ถึงวันที่1ไป อย่าไปกลัว อู้ นี่มันอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้าดีกว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยไปลุยกับเจ้าตัวพี่ยักษ์ใหญ่คนนั้นกันนะคะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบเกมนี้ ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ หรือว่าจะ รอติดตามต่อในคลิปหน้ากันก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าชอบรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย